ในขณะนี้รอบที่สองแล้วนะครับ เป็นการ แห่ศพรอบฌาปนสถานเป็นประเพณีของ การ ฌาปนกิจศพกว่าทุกครั้งนะครับต้อง เวียนรอบฌาปนสถานสามรอบนะครับพอเป็นรอบที่สองขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณดารา ทุกท่านนะครับ ขอบคุณ ผู้กำกับขอบคุณศิลปินตลกทุกคน นะครับ ขอบคุณผู้อำนวยการสร้างขอบคุณดารานักแสดง ที่เคยร่วมแสดงกับคุณวินัยไกรบุตร ที่ได้มา ในวันนี้นะครับ ทุกอย่างถ้าผิดพลาดพลั้งไปเจ้าภาพขออภัยไว้นะครับเนื่องจากว่า ทุกคนยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจต่อการจากไปของ พระเอกผู้ยิ่งใหญ่คนนี้เป็นพระเอกร้อยล้านอีกคนหนึ่งนะครับ
เบาครับ อ่าเบาครับเบาครับ
ขณะนี้ครบสามรอบแล้วนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับหลังจากที่ท่านเดินครบสามรอบก็ขอเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ อาจจะได้ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่นำหีบศพของคุณวินัยไกรบุตรขึ้นไปวาง บนที่ตั้งนะครับ ข้างบนนี้เป็นห้องแอร์นะครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่ขึ้นมานั่งพักผ่อนที่นี่ได้เลยนะครับ นะฮะ น้ำมีเลี้ยงก็ขอขอบคุณเจ้าของกาแฟโบราณที่นำกาแฟมาเลี้ยงกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ เชิญเลยครับท่านผู้มีเกียรติครับนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับเดี๋ยวผม ได้รับฉันทามติจากเจ้าภาพแล้วก็จะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้า วันนี้จะ มีเวลาฌาปนกิจศพคุณวินัยไกรบุตรในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เชิญครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ
เป็นแฟนคลับอาจารย์
เรียนเชิญข้างบนเลยครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับศิลปินดาราทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณนะครับ
สิริพงษ์ธรรมนิมิตรครับผม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับขึ้นมาข้างบนนี้เลยครับ ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากยังอุตส่าห์มีเขาเลยผมเนี่ย เชิญเลยครับเชิญครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเชิญข้างบนเลยครับไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ วัดสิริพงษ์ของเรายินดีต้อนรับนะครับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็เป็นการ ที่พวกเราได้ทำหน้าที่ แบบนี้นะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับกราบขอบคุณทุกท่านเลยที่ได้สละเวลามีค่ามีงานนะครับ นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับไปเอาเครื่องดื่มเป็นกาแฟโบราณมารับทานได้เลยนะครับมาดื่มกันได้เลยนะครับ
จะเขาอยู่ในสาราสิบหยิบพระไตรในสาราสิบไว้หน่อยเลยพระไตร ในพระไตรเลย ให้พระนำเวียนศพพิจารณาพระ
ทางนิดนึงนะครับขอทางนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอวางพระไตรด้านนี้ก่อนนะครับ
เมื่อกี้เขาขอห้าซอง
มามาเข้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 ามาเชิญมา มามามา อยู่นี่ อันนี้ตาลปัตรตรงไหน
ตาลปัตรข้างหลังพี่ไงครับ
โอ้ย ครับกลับนิมนต์ครับ ครับขอทางนิมนต์ครับ
นิดหนึ่งนะครับ
มือไว้นะครับ มือไว้นะครับ
ตกลงกันแล้วลงคิวเรียบร้อย เลยต้องเปลี่ยนคนเลยเคส
ครับเสร็จ